สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำอิงจะมาแนะนำนะคะว่าชุดเครื่องครัวของ renaware ที่จำหน่ายมามากกว่า 51 ปีในประเทศไทยนะคะ มีความแตกต่างกับชุดเครื่องครัวรุ่นใหม่ของ renaware ณปัจจุบันอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ 2 ใบนี้นะคะ ชื่อว่ากระทะ Princessa ขนาด 34 เซนนะคะ อันดับแรกเลยค่ะในส่วนของฝานะคะ จะเป็นฝาแบบจุกสีดำแบบนี้ค่ะ จะมีรูระบายนะคะ เปิดปิด นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ จะเป็นในส่วนของหูค่ะ ตัวนี้ถ้าหูหม้อใช้ไปชำรุดนะคะ เสียหายก็สามารถนำมาเคลมอันใหม่ได้นะคะ เก็บอะไหล่เก่าไว้ด้วยค่ะ ข้อแตกต่างของชุดเครื่องครัวพรีเมียมนะคะ ที่บอกว่าก็คือในส่วนของฝา ฝาจะเป็นแบบพรีเมียมนะคะ สามารถปรับฟังก์ชันได้ทั้งหมด 3 ฟังก์ชันเลยค่ะ ฟังก์ชันที่1นะคะจะเป็นฟังก์ชันแบบล็อกนะคะ ฟังก์ชันที่ 2 จะเป็นฟังก์ชันไอน้ำนั่นเองค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันที่ 3 จะเป็นฟังก์ชันเปิดรูระบายอากาศค่ะ แล้วก็ในส่วนของที่จับนะคะ สังเกตว่าตัวที่จับนะคะจะออกแบบสแตนเลสทั้งหมดเลย ถ้าสมมุติในกรณีใช้ไปแล้วพังเปลี่ยนใบใหม่ได้เลยค่ะ อันนี้ที่จับจะออกแบบตามหลักการยศาสตร์นะคะ เวลาจับเวลาล้างจะรู้สึกถนัดมือมากขึ้นค่ะ ครั้งหน้านะคะ น้ำอิงจะมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์รีนาแวร์มาฝากติดตามด้วยนะคะ